ค่ะปู่จดไปไว้เลยค่ะเดี๋ยวจะช่วย
เอาครับผมเนาะ
เอาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วแต่ว่าเลขอยู่แล้วเด้อผู้สิบอก
ครับ
เลขอยู่แล้ว เลขอยู่แล้ว เพราะว่าผู้บนิมิตฝันไปอีกคือเพิ่นให้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเห็นแต่คนเต็มศาลาเห็นแต่คนหลายหลายนั่นนะ
อืม
เลขอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นมาให้อีกเมื่อคืนนี่
บ่มีอีกติปู
บ่มีตัวนั้นล่ะตัว011นั่นล่ะ
ฮะ
011นั่นล่ะ ตัวผู้ให้เมื่อวานเนี่ย
011
ครับเป็นตัวรองมันก็เป็น077นั่นล่ะ
มี011มี077จังซี่บ่ปู
แมนเพราะว่าตัวหนึ่งกับเลข7เป็นตัวเดียวกันคือเลขพระบาทน่ะนะ
โอ
เลขพระบาทที่นั่นเพิ่นมาเน้นในก็สิแม่นตัวนี้ล่ะเลขพระบาทนี่ล่ะ
้ ครับผม
กันซุ่มสามตัวอันนี้ก็สิเป็น ซุ่มเก่าเนี่ยตัวที่เพ่งเห็นอยู่นะแอดมินน่ะล่ะเพราะว่าตัวนี้ผู้ก็มั่นใจคือกันตัว537แล้วก็573เนี่ยครับน้ำเลยครับน้ำพร้อม
ครับผม โอ
แล้วก็แล้วให้ว่ามันมีเลขสามคู่นะมีแต่เดิมต้นมี537แล้วก็ที่สองมาผู้ว่าฝันมา 543แล้วก็ล่าสุดนี่คือมี011ล่าสุดนี่ 011มีเลขอยู่สามคู่
้ ครับผม โอ้ 11 11 ที่ว่า
มันก็คือจัง
หมู่บ้านนี่มาติปู
แมนก็คืองวดเก่านี่งวดก้อนนี่ก็มีสองคู่เด้มี594แม่นว่ามันก็ออก594แล้วก็มี678มันบ่ทันออกคู่ก็ยังเอามาตามงวดนี้เด้
ครับ อ๋อครับผม
งวดนี้มีแต่ว่างวดนี้มีเพิ่มเป็นสามคู่
ครับ
งวดก้อนนี่มีสองคู่นะ
อืมครับปู
งวดนี้มีสามคู่กับพี่หน้าเบิ่งเอา FC ก็เลยเพราะว่ามันก็คนเฮามันอาจจะบ่รวยพร้อมกันจังซี่นะผู้ว่า
ครับผม
ให้เฮาพิจารณาเบิ่งเอาผู้ดวงดีก็สิถือเน้นตัวที่ ผู้ให้ไปนี่ละ
อืม
อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างหมดละผู้ว่าเพราะว่าทั้งล่างก็ จับบอกให้แล้วเนาะมี57 37 55
ครับผม
15 03ทั้งบนทั้งล่างก็เลย
อืม ก็ยังคงเดิมอยู่เนาะปูเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะปู
ผู้ว่าก็ที่เขา แมน
อ่าแล้วก็ ที่สำคัญก็คือโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวผู้กับเป็นนิมิตดีแบบเป็นคนหลายเต็มศาลาเลยนะ
โอ้เมื่อคืนนี่ที่ปู
ผู้กับว่าเป็นนิมิตที่ดีคือกันเพราะว่า งวดนั้นผู้ยังมาฝันว่าได้เนื้อเอามาเถียงลงหาวัดผู้ว่าเอ๊ะมันสิเป็นเลขตัวไหนวะนั่นมันเลขยังเข่าสามตัวเนาะ
ครับ อืม
งวดนี้คนจักมาทางไหนแน่เต็มศาลา ตั้งใต้ศาลาคือกันเต็มเลยนะเป็นคนหลาย
ครับผม โอ้เต็มศาลาเลยงวดนี้ โอ้พี่น้องเนาะ ก็ เป็นโค้งสุดท้าย เนาะสำหรับปู่วัดป่า
โค้ง
57 อัน
อุดร
สุดท้าย
ไปซื้อ58ครับ FC ครับ57อันไปซื้อ58ครับ
58ก็มีเพราะว่าเลข58เลขที่วัดเนาะ
เอาบ้านเลขที่วัด
วัดที่วัดจะบอกครับกันแอดมินทั้งพี่ แอดมินทั้งพี่ก็อัดต้องด้วยกันนี่เลยเอาน้ำกันพร้อม้กันเลย
<laughs> โอ มีหมองเขาว่าล่ะปู่มีจังได๋ล่ะบ่แน่นเอียดพุ่นบ่อยู่วัดเดี๋ยวนี้
จังว่าเดี๋ยวนี้สายนี่ว่าจะบอกกับกันโยมนี่เป็นสิบสายเข้าสายกันนี่อยู่เดี๋ยวนี้ค่าอยู่นี่
ครับผม
สายเขา
ก็เน้นย้ำคือเก่าเนาะปู่
ให้เบิดเวลาไปล่ะให้เบิดเวลาไปฮะ
ก็เน้นย้ำคือเก่าเนาะครับเนาะ
แมนเน้นย้ำตัวเก่าล่ะว่าเลขตรงอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ไปอีกนะเห็นแต่คนหลายๆก็ถือว่าเลขเขาแล้วล่ะผู้ว่า
ครับ ครับผม
แต่ว่าเฮากับพิจารณาเบิ่งเพราะว่า เพิ่นหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ภาคอีสาน อันนี้ก็ต้องให้พิจารณาเบิ่งนำมันมีเขาไม่รู้
ครับ
ก็คือว่าอยู่น้ำดวงน้ำเงินเทพดาผู้ใดมีบุญก็สิได้ก็คือเชียงปู่บอกนี่ล่ะผู้ว่าที่มีน้อยแนวทางแต่ว่า ผู้ก็ว่าที่เทคอนปิดอ้อมโบสถ์นี่ล่ะครับ
ครับผม
ผู้ใดมีบุญก็สิได้ร่วม
ก็คือ เนาะที่เน้นๆก็คือตองวดมากก็คือ537ที่เห็นอยู่หน้าแอดมินเนาะ
แมนแมนแมน
ครับผม มาต่องวด มาโค้งกลางๆ
543
ปูเห็นผู้หญิงเนาะ
มาตี แมนเห็นผู้หญิง
ยืนอยู่ที่ดิน ของปู
แมน
ปูก็เลยตีปูเป็นน้ำหาอยู่แล้ว
แม่ยิงกับสี่
ครับ
เดี๋ยวกับสามคนกับสามอยู่แล้ว
ครับผม
เขาก็ตัดเหรียญสองตัวนะมาแต่บุญบ่หอดว่าถึงกับถ้าจะมาสองตัวเนาะก็เหรียญสองตัวไว้นะ
ครับผม อืม ที่แน่ๆ
เดี๋ยวสุดท้ายนี่ก็มา011นี่เด้
011หมู่บ้านนี่ไปเนาะปู
แมน
จักมาแบบใดบ่รู้เด้เนี่ยมา011ให้เขียนลงกันด่วนเลย
แมน เลขพระบาทเด้อผู้ที่บอกให้เด้อ
ครับผม
มันเป็นเลขพระบาทต้องแปลเอานำเพราะว่าเลขอยู่ในพระบาทแล้วเพิ่นมาเน้นใน
โอ้ ที่ขึ้นอยู่ฝาบาทวิเคราะห์กันเมื่อนั้นเต้
ที่เลขพระบาท แมนแมนแมน
ก็จะ
แมนเป็นเลขพระบาทนั่นล่ะเพิ่นมาเน้นให้เป็นเลขพระบาทเพิ่นเขียนให้แล้วนะ
ก็มีกลมๆอยู่เนาะปูเนาะมี
แมนแมนแมน
คล้ายๆเลขหนึ่งคล้ายๆเลขเจ็ดเนาะ
แมนแมนเนาะที่ในฝาบาทล่ะผู้ก็ว่าตีเป็น011แล้วก็077นี่ล่ะ
โอ้ครับผมเนาะ
เฮาก็ตัดเหรียญน้ำสองตัวน้ำ1177น้ำ
ครับผม โอ
กลับไปกลับ้มาอย่างละปีนอยู่หันละเรียกอยู่ฝาบาทนั่นละม้วนๆละเอาอยู่หันละ
โอ้ครับผมเนาะ ก็คือตามนั้นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเด้อจังไดก็
แมน ชัดเจนชัดเจน
มีแต่ล่าสุดได้ยินข่าวว่าฝันว่าคนเต็มศาลาเลย
แมนแมนแมนคนเต็มศาลาเลยคน ไอ้ว่าเขาเจ้าโตกันอยู่หันปูก็เบาหูยินเสียงเลขอยู่หันเลยอันที่011อ่ะนะ
ฮะ
ที่ตัวนี้ละตัวนี้ละตัวที่บอกนี่ละ
โอ้ อันคนเว้ากันด้วยอันดูศาลาบ่ปู่
เว้ากันหูยินเว้ากัน อยู่หันละอยู่ในศาลาหลายๆละ คนเต็มศาลาเลยศาลาใหญ่ๆคนเต็มเลยทั้งอยู่ตารางนี่พร้อมคนหลายนะ
ครับ
แต่เป็นงานหยังปู่ก็จำแน่บ่ได้แน่แต่ว่าที่แน่ๆก็ได้เลขตัวนี้ล่ะ011นี่ล่ะ
เขาเจ้าเว้ากันบ่ปู่
มันเป็นคล้ายๆคือยังเขาเจ้าสิมาทำบุญนำหรือจังไดนี่ล่ะเพราะว่า
ครับผม
ป่านสิเป็นงานใหญ่จังซี่นะ
อืม
เพราะว่ามีแอดมินเพิ่นก็บอกอยู่เพิ่นว่างวดวันหนึ่งหันมันเป็นช่วงเลขมงคลบ่ได้หลายเพิ่นว่าเฮ็ดต้นประปามาหาปู่นะ
ครับ
อาจจะได้งวดนี้ก็ว่าบ่สร้างนะ
โอ้ครับผม โอ้ เอา รบกวนปู่ซ้ำนี่เนาะ
เอาให้มีโชคมีหมานนำปู่สู่ๆคู่คนเด้อ FC แอดมินก็เลยให้ได้จับเงินล้านเงินแสนมื้อนี้ละ
ครับผม <laughs> เออเอา
เอาให้โชคดีให้
ครับผมเนาะ
รวยรวยรวยทุกคนเลยเฮงเฮงทุกคนเลย
ครับผม
ให้ถือมัดประเทศเด้อ
เออสาธุครับผมเนาะ
เจริญพร
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือ แน่ชัดครับผมเนาะ ก็ตัวเก่า ก็คือตัวเก่านั่นแหละเนาะปู่ก็บ่ฝันเลยต่อ บ่มีฝันเพิ่มเติม เนาะเกี่ยวกับตัวเลขแต่ว่าฝันว่าเมื่อคืนนี่ก็คือ ว่าคนเต็มศาลา เนาะคนเต็มศาลาเนาะพี่น้องเด้อเขาเจ้าก็สิว่า เป็นจังไดก็บ่รู้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะไปวัดก็สิไปหยังเนาะพี่น้องเนาะไปทำบุญท่านตัวเนาะ ก็เขาเจ้าก็ปู่ก็ได้ยินเขาเจ้าโสเรื่องตัวเลข011นี่แหละเนาะที่ปู่ให้มาล่าสุดเลย เนาะ011ล่าสุดเนาะ ก็ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญเนาะให้ต้องงวดมากก็เฮ็ดอยู่หน้าเอมินก็คือ537คำแรกที่ออกปากปูมาเนาะแต่ว่า ได้ยินข่าวว่า7นี่บ่ชัดเจนบัดนี้เนาะอาจจะเป็น1ก็ได้แต่ว่า53นี่ชัดเจนเลย53เนาะชัดเจนปูมั่นใจเลยมาฝันรอบที่2ก็คือ543ตัดเอาพี่น้อง53 54 43นั่นสิละเนาะ แล้วก็57อยู่ในหันล่ะพี่น้อง เนาะการเลขโค้งสุดท้ายก็คือ011 1101เนาะก็ ให้พิจารณาเบิ่งผู้ใดตามFC ที่ตาม ปู เนาะ วัดป่าอุดร เพิ่นขอไว้คือเอเมนบอกแล้วเนาะว่าขอ3ตัวพร้อม2ตัวพร้อมสำหรับวันนี้เนาะอาจสิเป็นงานใหญ่ก็ได้เนาะที่ปูว่า คนเต็มศาลาเลยเอาขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อสำหรับการรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายของปู่วัดป่าอุดร เน้นมาให้แล้วเนาะเป็นจังใดเสียงชัดเจนขอโทษขออภัยหลายเดี๋ยวแม่นสิขึ้นร้อยตัวเลขให้ เบิ่ง เนาะท้ายคลิปครับผมเนาะ ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกัน อย่าลืมครับผมเนาะ ให้มาล่าสุดปูว่า 011เด้อพี่น้องเด้อ เนาะก็ ผู้ใด มักตัวนี้ อาจจะหาง่ายแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าให้มาล่าสุดเลย เลขเป่าพร้อมเนาะ ลงทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอให้มีโชคมีชัยแปมกันสำหรับคลิปนี้ โชคๆมันๆสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ